โอ้พี่น้องปลาน้ำโขงหลายขนาดเลยครับตัวบักใหญ่ครับเต็มตะกร้าเลยแม่คุณนะ
โลหนึ่ง140,000 ไก่ปลาเครื่องยามนี่แม่นแล้วยามมาแล้วโทษ
โอ้ โลละ110,000พี่น้องโอ้บาทตัวบักใหญ่แม่นี่ เป็นกองเลยครับพี่น้องตัวละ5 โล 6 โลพอได้นี่ ปลาในก็มีสดๆเลยพี่น้อง สวัสดียามเช้าครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดเช้าที่เมืองโขงแขวงจำปาสัก สปป.ลาวพี่น้องครับตลาดนี้อยู่กลางป่าเลยพี่น้องนี่ครับอันนี้เป็นร้าน กาแฟแล้วก็มีพวกสินค้าเบตเตอร์เล็ดขายครับบนนี้นะร้านนี้นะ บรรยากาศยามเช้าครับ 5:45 พี่น้องมาเลาะหามึงอาหารธรรมชาติของชาวลาวใต้ครับพี่น้องบรรยากาศชาวลาวขายสินค้าส่วนใหญ่จะเป็นเมนูปลาน้ำโขงจะลายครับพี่น้องตลาดนี้นะเพราะว่าจุดนี้เป็นแหล่งหาปลาน้ำโขงได้หลายที่สุดอีกบนหนึ่งที่ลาวใต้ครับ เบิกปลาพี่น้องปลาเพียบลายแห้งครับพี่น้อง วางขายกับพื้นเลยครับสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องโอ้โหปลาลายแห้งนะ อันนี้ขายจากไหนไหมค้าสินะ
โล45
โลละ45,000 กีบเนาะ โอ้พี่น้อง โลละ45,000 กีบช่วงนี้ปลากำลังขึ้นครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่งสาวลาวเพิ่นนั่งขายปลาน้ำโขงครับพี่น้องนะร้านนั้นขายดีขนาดเลยเพิ่นมาเหมาปลาไปกินพี่น้องหมดเลยเพิ่นนี่เหมาไปกินนะเพิ่นขายอยู่ที่โลละ45,000 กีบครับ โลละ150,000ปลาครึ่งขนาดนี้ตัวนี้นะ ตัวบักใหญ่เลยไหม ปลาสดๆเลยพี่น้อง ปลาเพี้ยขึ้นลายเนาะได้ลายเนาะ อันนี้ก็150,000วะ
บ่50
50,000 กีบเนาะ
แม่น
แม่ไข่พี่น้องปลา
ไข่เอาซอยในติ
แม่ไข่โลละ50,000 กีบ เบิ่งปลาพอนะพี่น้องโอ้สะออนนี่เนาะกินอาหารธรรมชาติของชาวเมืองโขงครับอันนี้ก็ร้านขายปลาน้ำโขงคือกันครับพี่น้อง แม่ค้าจะซื้อขายยังไงนี่จะซื้อนะ
60
ตัวหนึ่งเอา60,000 กีบวะเอาข้างนี้เอาข้างนี้ ตัวนี้เดี๋ยว
เอาตัวนี้มันก็ใหญ่หลายแต่
โอ้ 50,000 กีบพี่น้องปลาครึ่งแบบพี่น้อง ปลาแซ่บปลาแซ่บ ตัวพอดีแกงพอดีต้มเนาะ
แกงส้ม
แกงส้มอันนี้ปลาอย่างปลาเพาะวะเนาะ
พอ
โอ้ปลาเพาะพี่น้อง
นี่บ่
นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับ ศูนย์รวมเมนูปลาน้ำโขงที่ลาวใต้เมืองโขงแขวงจำปาสักครับ อู้ปลาพี่น้องตัวใหญ่ ปลาเพี้ยเนาะ
แม่น
ปลาเพี้ยบ้านคอยเอิ้นว่าปลาอิตุอันนี้ฮะนะทางท่าแขกทางขมวนพุ่นนะ
เจ้าก็ว่าปลาเพียอีจูเนาะ
แม่แล้ว
ตัวน้อยยังสิก็เอิ้นปลาเพียขี้กำเนาะเมื่อเอิ้นขี้กำเนาะ
โอ้พี่น้องสุดยอดบรรยากาศเอลีครับ ตลาดนี้ต้องมาแต่เช้าครับพี่น้อง ตลาดนี้นะ โอ้
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
ครับ ข้างไร้บรรยากาศพี่น้องเลย
เดี๋ยวลูกแน่นอนเนาะ
โดย
แม่น
ครับ สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มาลาวใต้อีกครั้งหนึ่งครับ ที่เมืองโขง แขวงจำปาสัก สุดยอดตลาดเช้าครับ ร้านขายปลาน้ำโขงที่ลาวใต้พี่น้องครับ เมืองโขงพี่น้องครับ ได้ปลาแซ่บแล้วเมนูแรกพี่น้อง เอาไปต้มยำกินครับ ตลาดเช้าเมืองโขง ปลาน้ำโขงเต็มตลาดเลยพี่น้อง ปลาเพี้ยแล้วก็ปลาเคิงครับ ตัวบักใหญ่พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เราย่อปากคักแท้เบิ่ง
นี่คือสุดยอดบรรยากาศพี่น้อง เมนูปลาน้ำโขงนะ คนมาหาซื้อแนวกินหลายแฮงพี่น้องครับ ตลาดนี้อยู่กลางป่าเลยพี่น้อง ไผอยากมาเลาะก็ต้องมาแต่เช้าเลยพี่น้อง ประมาณตี 5 ครึ่ง มาหา 6 โมง 20 นาทีของจะหลายครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ ไผมาซ้ายของก็จะบ่ค่อยมีเลยครับพี่น้อง จะห่างๆกันนะ นี่ครับ ผมมาถึงช่วงที่ผมได้ปลาน้ำโขง มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง แบบสดๆเลยครับนี่ ปลาทุกตัวที่วางขายยังบ่ตายเด้พี่น้อง คักขนาดเลย อันนี้ปลาปึงเนาะ อันนี้ อันนี้ร้านขายเห็ดเผาะครับพี่น้อง อันนี้ขายกองเท่าใดแม่ค้าสินะ
สามกองนี่ 50
โอ้ สามกอง 50,000 กีบเนาะ สามกอง 50,000 กีบ เห็ดเผาะพี่น้อง สามกอง 50,000 กีบ ประมาณ 86 บาทเงินไทยพี่น้อง ร้านขายปลามาแล้ว โอ้ สะออนเด้ อาหารธรรมชาติพี่น้องพู้นนะ ปลาน้ำโขงมาเป็นกองเลยร้านนี้นะ ปลาหน้าหนู แล้วก็มีพวกปลาเก็ดครับพี่น้อง ปลากด เบิ่งสาวลาวเพิ่นนั่งขายเครื่องขายอาหารธรรมชาติครับ บรรยากาศสุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ย ปลาพี่น้อง สะออนเด้นี่ ตัวบักใหญ่ขนาด เพิ่นขายอยู่ที่ประมาณโลละ 45 ไปหา 50,000 กีบต่อโลพี่หนึ่ง พี่น้อง ปลาเพี้ยนะ ครับ โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับ ร้านขายปลาน้ำโขงพี่น้อง โอ้ คักขนาดพี่น้องเอ้ย สาวลาวใต้ขายปลาน้ำโขง สบายดี อันนี้ปลาที่ขายจะได้ไหมคะ โลละ 50,000 กีบเนาะ โอ้ พี่น้อง ปลางามขนาดเลย สดๆเลยพี่น้อง อันนี้หามาเองเนาะแม่ค้าบ่ โอ้ ปลางามขนาดพี่น้อง ปลาเพียหรือว่าปลาอีตู้ครับก้อยกินแซ่บครับพี่น้อง นี่ครับ ปลางามขนาดเลยพี่น้องเลย ปลาย้อนเนาะปลายังปลา นานูเนาะอันนี้ขายกองกันได้ปลานานูสินะ 20,000 กีบวะ โอ้ ปลานานูเพิ่งขาย 20,000 กีบพี่น้อง เอาให้ค่อยสองตัวเลยเด้อ
ขายออกแม่ซิ่งขาย
โอ้อันนี้แม่นตาสั่งเนาะเป็นซิ่ง
โลหก
ติดปลาพี่น้องโลครึ่งตัวนะ
ขายเฮ็ดของขายหัน โลหก 2 โล ขายหมใหม่ซิ่งขาย
อ้าวไอ้น้อยจะมาเฮ็ดมาเบิ่งก่อน
ปิ้งหมูปิ้งเอ็นครับร้านนี้นะ หอมหอม ปลาแซ่บปลาแซ่บพี่น้อง
ปลาแซ่บปลาแซ่บปลาแซ่บ
อู้ปลานี่งามเนาะนี่เนาะไม่คายเนาะปลายังไม่คายนะนี่นะนี่ กินกำงามมีสิดานี่
ปลาปาก
ปลาปากน้อย สองตัวสุดท้ายพี่น้องปลาเครื่องแซ่บพี่น้อง ในปลานานูกับปลาเคิงครับร้านขายปิ้งหมูพี่น้องสบายดีเจอกันอีกแล้วเนาะ โอ้พี่น้องปิ้งหมู
สุกแล้ว
โดย ปิ้งหมูครับ กำลังจะสุกครับปิ้งหมูข้าวเหนียว
เมื่อแล้วก็สั่ง
ร้านนี้ครับมีหนูนาตัวหนึ่งครับแล้วก็มีผักแล้วก็ปลาป้าครับร้านนี้นะ ผักสดครับ หน่อไม้ต้มผักบุ้งร้านนี้ครับ มักนัดแล้วก็จะมีชาวลาวเพิ่นขายปลาครับปลาปากปลาตองครับร้านนี้นะ นี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าวิถีชาวลาวขายอาหารพื้นบ้านที่ลาวใต้ครับพี่น้อง ปลาตองครับพี่น้องอันนี้ขายกองกันได้ไหมครับปลาตองกันนะ
กอง10,000
10,000 กีบเนาะโอ้พี่น้องถือมานี่ ประมาณ17 บาทเงินไทยนะพี่น้องปลาตองเขานะ ปลางามพอดีก้อย2ตัวนะพี่น้อง พอดีลาบกินเลย ขนมครับร้านนี้ครับ มาขายปลาแห้งครับร้านนี้ครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครับพี่น้อง หมากพลู ยาเส้นแนวเคี้ยวหมากพี่น้อง อันนี้ปลาส้มเนาะไหมคะเนาะ ปลาส้มปลาน้ำโขงพี่น้อง ปลาส้มปลามัมพี่น้องเอ้ยส้มผักเสียดอันนี้ แล้วก็มีหมากทุเรียนลาวใต้ครับมีหน่วยหนึ่งครับพี่น้องหน่วยสุดท้ายนะ
หมอนทอง
หมอนทอง หมอนทองหอมๆพี่น้องกำลังสุกเนาะไหมคะเนาะ
ของลาว
โดย
แต่ว่าเป็นแบบของไทย ทุเรียนในน้อย
<laughs> อ๋อโดย นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศคักหลายพี่น้อง มักกล้วยผักบุ้ง ผักพื้นบ้านแล้วก็มีหมักต้องเห็ดขาวแล้วก็มีปลาครับจะมีปลาลาดแล้วก็มีปลาปึง นะครับพี่น้อง กองละ 10,000 กีบเงินไทยอยู่ที่ประมาณ17 บาทต่อกองหนึ่งครับเมนูปลาร้านนี้นะนี่
นะ
พี่สาวครับอันนี้ปลาอย่างนี้ตัวลายๆสินะ
ป้าอันนั้นน่ะป้าขี้เหี้ยนี่
ปลาขี้เหี้ย
เอออันนี้ป้าย้อนนี่ตลาด้
โอ ปลาย้อนปลาขี้เหี้ยเนาะ
เออ
กองไหนกอง 5,000 กีบดี
กองเสียบ
10,000 เนาะโอ้พี่น้องเลยขายที่ขนาดเลยนี่ครับ
อันนี้ก็กองเสียบ
10,000 กีบพี่น้องเลย
นี่นะถ้าตอนที่เอาไป
โอ้พี่น้องคักลายครับ
ซื้อมักตองในเด้อ
<laughs> กองละ 10,000 กีบเงินไทยอยู่ที่ประมาณ17 บาทพี่น้องปลาเปี้ยนปลาเวียนไผ่ปลาสกาง หน่อไม้ต้มแล้วก็หมากต้องครับพี่น้อง
บ่ทันออกอันสังไข่บ่ทันออก
หนูใหญ่ครับพี่น้องหนูใหญ่ปลาย้อนมีตัวหนึ่งล้านนี่ ต้นหอมต้นผักบัวเจ้ายาวพี่น้องที่เราไตนะ ยาวขนาดเลยผักนะ อันนี้จะเป็นด้านหลังของตลาดพี่น้องจะเป็นร้านขายหมักเพชรแล้วก็มีหมักนาวแล้วก็พวกข้าวโพดร้านนี้ครับ ผักใส่กอยสลัดก็มีขายครับ มัสลีต้มอันนี้มัสลีสดก็มีครับพี่น้อง สาวลาวใต้ขายปลาน้ำโขงสบายดี แม่ค้าปลาสิขายจังไดเนาะราคาปลานะ ขายเป็นตัวตัวเท่าใดจังซี่นะ อันนี้3,000 กีบอ่ะเนาะโอ้อันนี้ปลายังนี่ ปลาเอิญไว้เฮ็ดสุกินเนี่ยจะซื้อซอยเนี่ย เฮ็ดสุกินเนี่ยอันนี้ขายจังไดโตสินะ โอ้35,000 กีบเนาะซื้อซอยตัวนึงเอาปลาปากนี่เด้อตัวนึงเด้อ เอาตัวนี้เด้อไปขายเด้อ ปลาร้านเจ้าตัวอ้วนเนาะไม่ไข่ไปหน่อย มันก็เป็นตัวสีคือตัวสั้นๆอ้วนๆนะ <laughs>
ปลาสกางกับปลาแป้งเท่าไหร่
เมนูปลาน้ำโขงครับพี่น้อง ปลาเพี้ยน้อยครับ แล้วก็มีปลาบานเนาะ ปลาบาน ปลาเพาะพี่น้องร้านนี้นะนี่ ปลาสูตรวะ โอ้ โดย สุดยอดพี่น้อง ปลาน้ำโขงหลายขนาดเลยครับพุ่นนะ โอ้ แม่ค้าขายไก่เนาะแม่ค้าเนาะ สองตัวสุดท้ายพี่น้อง ขายตัวได้แม่ค้าสินะ ตัวละ 70,000 กีบเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ไก่บ้าน เอามาขายแบบเป็นตัวเป็นๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาพี่น้อง ย่างลงมาแม่ค้าขายปลาหมดแล้วเนาะแม่ค้าเนาะ <laughs>
ฮะ 35
ได้ปลาน้ำโขงล้วนๆเลยพี่น้อง มีแต่ปลาแซ่บ ปลาเคิง ปลาหน้าหนู แล้วก็มีปลาปาก เอาไปปิ้ง ไปต้มยำกินพี่น้อง อยู่เมืองแสนพุ้นละครับ เดี๋ยวเราเดินทางกลับไปที่พักพี่น้อง แล้วก็ไปหากินอาหารเช้าเมนูปลาน้ำโขงครับ นี่ครับ เมนูแซ่บของทริปนี้ที่ลาวใต้เมืองโขง แขวงจำปาสักครับ มาลาวใต้กินปลาน้ำโขงครับ ทุกคาบเลยพี่น้อง แซ่บหลาย ทั้งปลาเคิง ปลาแค่ ปลาปาก ปลายอน ปลาหน้าหนูครับ กินสุดทางเลยปลาน้ำโขงทริปนี้ครับ
สะพานหนึ่ง สะพานหนึ่ง ไปดอนขาม เคยไปสุดแล้วบ่ ไปมั้ง ใช่ไหม เออ ใช่ไหม ดื้อหลาย ดื้อแท้ดื้อว่า
ล้างมือ บ่ได้เกี่ยวกันเลย โอ้ บ่ได้เกี่ยวกัน เอ้า แล่นมาตีเต็มๆเลย
มาแล้วครับ เอ๊าะปลาเคิงพี่น้อง อาหารแซ่บที่เมืองโขงครับ ใส่ผักขะแยงกินหอมๆพี่น้อง
แถวบ้านเจ้าหลายกันนะ บ้านย่ำย่ำ
อีกหนึ่งเมนูอาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง อันนี้เรียกว่าหยังก่อนนี่นะ
เออ น่ะ ต้มส้ม
ต้มส้มปลาหน้าหนูเนาะ ปลาแซ่บอีกชนิดหนึ่งที่ลาวใต้ครับพี่น้องนี่ครับ
มาตักเลยบัดนี้
มันจะเผ็ดๆเลย จะกินหรือเปล่า เผ็ด เผ็ด คุณนะเนาะ
อีกหนึ่งเมนูแซ่บพี่น้องครับ ช่วงนี้มาลาวใต้พี่น้อง ปลาน้ำโขงนี่ขายถูกๆเลย เพราะว่าปลาน้ำโขงขึ้นพี่น้องครับ
ถ่ายรูป ถ่าย
การเที่ยงของเลยครับเมนูปลาน้ำโขงที่ บ้านเมืองแสนครับพี่น้องอยู่กับเอกคนเดินทางครับเจ้าพ่อนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่ครับเปิดมาออดทัวร์ที่ลาวใต้2 เดือนที่บุกไปบ้านนี่พี่น้องแล้วก็มีน้องสาวครับสาวลาวใต้คนไกลบ้านต้อนรับอย่างอบอุ่นพี่น้องด้วยเมนูอ้อปลาครึ่งครับพี่น้อง
วันนี้ก็รู้สึกดีอกดีใจเนาะที่ทางช่องเจ้าของ แม่โขงออนทัวร์เนาะแล้วก็ช่อง
เอกคนเดินทาง
ช่องบ่ค่อยดังดอกเอกคนเดินทาง
คนเดินทางเนาะ สิดังตอนนี้แหละ
ดังไฟมาแรงดังไฟไม่เข้ามาแรงในซอยลาวมานะ
แน่ อายเพิ่นได้มาเยี่ยมมายามมื้อนี้เมนูที่เฮ็ดให้กินก็คืออ๋อปลาเคิงแล้วก็
สุดยอดสุดยอดนี่
ต้มส้ม
ครับ
ปลาย่อนแล้วก็ปิ้งปลาตำบักหุ่งเนาะอาหารแบบบ้านๆเฮามาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อเห็นพี่น้องทางฝั่งไทยมาเยี่ยมมายาม
ขนาดนี้ คน
ฮักแพงกันน่าก็รู้สึกดีใจเนาะมากินข้าวนำกัน อ่ะ อันนี้จืดบ่ได้บ่จักอ่ะ
ในเวลาลงมือแล้วเนาะ
ครั้งแรกเลยกินตำหุ่งที่ลาวใต้นี่
แม่นบ่มาตอนนั้นก็บ่ได้ดำให้กินเนาะ
โบได้กินเลย
อ่ะมันคลายเครื่องแล้วล่ะนี่อ่ะ
แซ่บทุกเขาครับ
เอามา
สาวงามที่สุกินแซ่บทุกเมนูครับ
มาเด้อมาเด้อนี่ข้าวเหนียวห่อนๆได้นี่หนึ่งใหม่ๆ
อืม
เอาไอ้ลองซิม อ๋อบะเครื่องเบิ่งค่ะ
ขอปากครึ่งพี่น้อง
พ่อบอกแล้วพ่อบอกแล้วพ่อเสือ
แซ่บสุดยอดพี่น้องกลิ่นหอมๆเลย
รอปักเครื่องติ
หอมผักกระเยง
พ่อบอกเจ้าแล้วพ่อบอกเจ้าแล้วพ่อเสือเนี่ย
อันนี้ก็เมนูแซ่บพี่น้องอีกหนึ่งเมนูครับแกงส้ม
ย้อน
ล้างมือ
ปลายอนครับพี่น้อง
ที่เสียตาล้างมือล้างมือก่อน พ่อบอกแล้วเชื่อพ่อ
แกงส้มปลายอนครับ
ก็สีส้มๆน้อยๆหนึ่ง
เลยบอก เป็นยังที่เราผมบอกคือบอกฟังพ่อ ล้างมือก่อนล้างมือก่อน
คล้ายๆต้มยำพี่น้องคือกันเลยแหละอันเดียวกันเลย
แต่ตังที่ว่าสิใส่ผักขะแยงลงไป
แกงปลาที่ลาวใต้นี่พี่น้อง กลิ่นผักกระเยงนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะ
อืมแม่
แซ่บหอมๆ
เออแซ่บแซ่บแบบแปลกๆเลย สงสัยแปลกแบบแปลกย้อนผักขะแยงนี่แหละ จำสูตรไปได้อะจำสูตรไปใส่แถวบ้านนั้นได้เลย
พอข้าวคั่วมันเริ่มสุกจังค่อยเอาปลาใส่
รื่นรมงามตาเพลินใจ
นัว
ความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์